สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าค่ะ วันนี้จอมมาแจ้งข่าวดีข่าวด่วนกับคุณลูกค้าที่รักทุกท่านค่ะ คุณลูกค้าท่านไหนที่เคยพลาดแปลงที่ดินของ ยี่สิบสอง องครักษ์ ราคาถูกสดผ่อนได้ของเราจากเฟสที่หนึ่งนะคะ วันนี้จอมมีข่าวดี ข่าวเด่น ข่าวด่วนมาแจ้งคุณลูกค้าค่ะ ในวันที่ สี่ ธันวาคมนี้เราจะเปิดขายที่ดินเฟสใหม่ องครักษ์ของ ยี่สิบสอง เฟสสองของเราค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินเฟสใหม่ของเราของ ยี่สิบสอง เฟสสองของเรามีเพียง สิบ แปลงนะคะ ราคาต่อไร่ไม่ถึง แปดแสน ค่ะคุณลูกค้าค่ะ ถูกมากค่ะ ย้ำราคาต่อไร่ไม่ถึง แปดแสน ที่ดินแนวสวนเกษตรของ ยี่สิบสอง องครักษ์ คุณลูกค้าท่านไหนที่หาที่ดินเพื่อทำโคกหนองนาโมเดล หรือซื้อไว้ทำเป็นบ้านสวนเกษตรชายทุ่งในยามเกษียณนะคะ อย่าพลาดที่ดินแปลงนี้ค่ะคุณลูกค้า ซึ่งถือว่าถูกมากนะคะ หนึ่งไร่ราคาไม่ถึง แปดแสน และคุณลูกค้าสามารถสดได้ผ่อนได้เหมือนเดิมค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินแปลงดี ทำเลดี แล้วก็เงื่อนไขง่าย ของ ยี่สิบสอง องครักษ์ นครนายก คุณลูกค้าติดตามติดต่อสอบถามข้อมูลกับจอมได้โดยตรง ณ จอมบ้านสบายใจ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า แล้วพบกันค่ะ คุณลูกค้าที่รักค่ะ